เดี๋ยวพูดคุยกันกันกบทางคุณพเดชภูริปฏิพาน์หรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีคระคุณพเดชค่ะสวัสดีครับมองกรณีล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนี้อย่างไรบ้างคะมันเป็นการแสดงละครหรือมันจะนําไปสู่รอยร้าวระหว่างพักร่วมรัฐบาลได้จริงอะคะโอ้อันนี้ไม่ใช่ละครฮนะมันเป็นหนังเลยแหละและ<อ>้วหนังเป็นหนังร้อยซีรีส์เลยโอ้หนังยาวเลยยาวมากมนะยาวมาหาศาลค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่ทําให ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่องถูกดูหมินดูแคลนจากประชาชนเนี่ยก็เพราะเรื่องอันแบบเนี้ยเรื่องเช่นว่านี่แหละที่ทําให้ประชาชนมีความรู้สึกเอื่มละอานะกรณีคลองดานที่ดินคลองดานเขากระโดงการบินไทยธนาคารชาติที่มีอยู่เนี่ยเรื่องเรื่อนร่าแวเนี่ยมันก็คือพาหะที่เป็นเชื้อโรคร้ายของระบบประชาธิปไตยทั้งนั้น ะนะอันเนี้ยก็พยายามจะเออก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวที่มันน่าจะง่ายทำไมมันถึงกลายเป็นยากนะมมรตะว่าคุณมีหนังแข่งรถแล้วคุณมีสนามฟุตบอลแล้วแล้วก็มีที่ดินรถไฟก็ให้เช่าที่ดินไปทั่วประเทศเออก็ปล่อยให้เช่าไปส<ช>ิเขาคะกมาคุยกันไปว่าให้เช่าไปสามสิบปีตกไปของรัฐนะสี่สิบปีแต่นี่ก็กลัวว่าสามสิบปีเป็นของรัฐมันจะเป็นยังไงก็ ก็หวงแหนก็อยากจะได้มาคือมองว่าเป็นสมบัติชั้นไปแล้วทัางนั้นต่นนี้จะถามว่าคณะกรรมการที่เรื่องเกี่ยวกับรถไฟทำไมรถไฟเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยจะต้องเป็นคนแสดงสิทธิ์แล้ถ้าถามอีกทีว่าในวันที่ที่ดินเหล่านี้ได้มาเป็นของรถไฟเนี่ย มันไม่ใช่ของรถไฟเป็นของพระเจ้าแผ่นดินในยุคก่อน<ช>ท่านพระราชทานลงมาในวันที่ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินปี75เ,เนี่ยมีการปฏิวัติลดบทบาทของพระสัตร์จากสมบูรณาญาสิทธิราชลงมาแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชท่านเป็นเจ้าของแผ่นดินเป็นเจ้าชีวิต อถ้าจะเอาใครประพาหารก็ไม่ต้องไปหาความผิดด้วยซ้ําไปค่ะนะเพราะเมื่อคําสั่งแล้วก็คือจบแต่ทําไมเนี่ยกษัตริย์ที่จะสัดลงมาแล้วพวกคุณทั้งหลายเนี่ยถึงทําให้คําสั่งสิ่งนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นจริงไม่ครอบคลุม,อ,มอย่างวันนี้ผมก็จะอาจไปผมอาจจะไปพอะรามานังเลิกก็ได้ถูกพระราชทานลงมาเหมือนกันค่ะนะ อหลายแห่งอันนี้มันเป็นการหากินกันอย่างไม่ต้องปฏิเสธเป็นการใช้ความช่อชฉนทำไมต้องมุ่งมั่นเหลือเกินเราครับจะจะเป็นรัฐบาลเมื่อ,อไหร่เขาจะต้องไปกระทรวงนี้ให้ได้อ,อเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่แค่หนังบินเอ้ไม่ใช่แค่หนังกอล์ฟไม่ใช่ขนาดรถยนต์เหมืองเนี้ยเป็นเหมืองหินที่ดีที่สุดในการเป็นหินทำรางรถไฟ ประกวดที่ไหนก็ชนะที่นั่นอตอนนี้ระบบรางนกำลังวิ่งเข้ามาสู่โลกใบนี้อย่างมือมาใช่ค่ะไม่ว่าในจีนในที่ไหนที่ไหนมัน,ม,นมันต้องเป็นระบบในในอนาคตคือระบบรางเ,เป็นเส้นทางใหญ่ที่สุดละในการขนส่งเรือคือทางทะเลรถไฟคือบนถนนเอ,อรถไฟมีไปนะ,ะมันจะเป็นเพราะนั้นเมื่อจะทำรางรถไฟใดๆก็ตามเนี่ยสิ่งที่ต้องได้ที่ค,คือหินที่ดีที่สุด เท่าที่จะหาได้ในประเทศนั้นเขากระโดงเนี่ยล้างรถไฟในจ่อจนไปถึงเหมืองอถ้าคุณไปเอาเหมืองอื่นเลยภูเขาลูกอื่นคุณจะเอารถไปขนจากเหมืองมาใส่รถไฟหรือขนจากเหมืองเพื่อไปที่ลางรถไฟไปที่เส้นทางท,ที่เป็นรถไฟแต่การทํารถไฟสายใดๆก็ตามมันจะต่อเนื่องกับทางรถไฟอีกสายหนึ่งม,มันจะโยงใยซึ่งกันและกันมันก็ว่าถ้าคุณเนี่ยต้องไปมูลแข่งกับใครในเรื่องของ หินปูถนนจะไม่มีใครแข่งกับคุณได้เลยเพราะคุณเป็นคนเดียวที่มีรางรถไฟอยู่ในเหมืองเพราะนั้นคุณสามารถส่งไปที่ไหนก็ได้ในราคาที่ถูกกว่าเมื่อมีการประมูลราคาใครต้องไปขุดเหลืองทำเหมืองใหม่จะต้องขนราคาไม่ได้อยู่ที่หินราคาอยู่ที่การขนส่งด้วยเพราะนั้นวันนี้มันก็นการรักษาเหมืองไม่ใช่ที่ดินเขากระดง เขาสู้กันเพื่อเหมืองนะแต่เราไปพูดกันเรื่องที่ดินเขาก็โดงแต่เราอยู่เราลืมพูดเรื่องเหมืองที่เป็นเหมืองที่รอห้ารอห้ารอหกท่านพระราชทานลงมาวันคนที่ไปเจอเหมืองนี้ก็คือฝรัหังชุดหนึงที่ที่ในเมื่อประวัติศาสตร์ร้อยปีที่แล้วเอาฝราหลังมาดูแลว่าจะถ้าจะทํารถฝไฟเนี่ยจากโคราชมาอุบลเนี่ยจะต้องใช้หินที่ไหน ก็หลังก็สารวจไปหมดแล้วว่าต้องเอาตรงนี้บุรีรัมย์ตรงเนี้ยมันมันเป็นหินที่ดีดีมากๆนะเพราะฉะนั้นที่เรากําลังคุยกันอยู่เราคุยเรื่องที่ดินเขาก็โดงแต่สิ่งที่เขาหวงแหนน่าจะเป็นเหมืองหินเพราะว่ารถไฟความเร็วสูงจากน้องคายกรุงเทพจกกุงเทพจะไปนู่นไปสิงคโปร์รถไฟรางคู่ขึ้นใหม่คุณรู้ไหมว่าแต่ละ แต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันสตางั้นกันทดหลายหมื่นล้านแล้วรางรถไฟมันก็มีเหล็กหมอนกับหินนะค่ะแล้วหินน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่กําหนดเหล็กมันก็โอเคมันก็รู้กันราคากันอยู่แล้วหมอนก็เป็นหมอนคอนกรีตอืมก็ว่า,ากันไปแต่หินรองเนี่ยแน่นอนที่สุดมากที่สุดมันไม่ได้พูดถึงราคาของหนาบินเออ สนามเอสนาะมฟุตบอลไม่ใช่พูดราคาของสนามแข่งรถมไม่ได้พูดราคาของบ้านที่ไปอยู่ตรงนั้นเขาพูดถึงมูลค่าของเหมืองที่ไม่มีใครพูดถึงเลยต่างหากแล้วว่าเหมืองเนี้ยจะชนะในการแข่งขันทุกทุกครั้งที่มีการประมูลมเพราะวันนี้ไม่จะคุณไประเบิดทุกเขาเอาเหมืองง่ายๆนะจะมีหน่วยต่อต้านสิงแวดล้อมพลูชชั่นจะมีคนออกมาเดินขบวนคัดค้านชาวบ้าน วันนี้คุณมีเงินเท่าไหร่คุณไปเจอดีๆคุณพอคุณจะไปลงเสร็จคุณก็เจอ,เอ,อ,ค,นเอ,อคนมาต่อต้านคนมาต่อต้านอาจจะมาโดยสมัครใจหรืออาจจะมาจากการถูกชักจูงโดยนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลต่างๆหรือเหมืองเก่าจ่ายเงินเพื่อให้คนมาต้านเหมืองใหม่ไม่ให้เกิดเหมืองใหม่เพื่อคุณั่นจะได้ผูกขาดเพราะเมืองถ้าเหมืองเนี่ยเหมืองหินที่เนี่ยมันก็เกือบจะเป็นเรื่องเหมืองผูกขาดแล้วเพราะว่าอันหนึง่งวันนี้ คนเปิดเหมืองใหม่ก็ไม่ง่ายสองสำรวจแล้วในประเทศไทยมีเหมืองมีหินชนิดนี้อยู่แค่สามแห่งนะอยู่ที่มันสามารถจะเอามาประกอบการได้ส่วนที่อยู่ลึกๆในป่าในเขาเรายังไม่ต้องไปกระตือเอาว่าที่ใต้ก็มีจุดเดียวที่เหนือก็มีจุด,จดเดียวแล้วก็มีที่บุรีรัมม์นะจากนั้นก็ไม่มีแกรนิตแบบนี้ที่ไหนอีกแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ยทําไมต้องมีสงครามนี้มันถึงยืดเยื้อทำไมต้องเป็นสงครามครูเสด ทำไมต้องมีเรื่องราวทำไมต้องต่อสู้แบบเออเรียกว่าเอาหัวชนเขาเลยสาลดีกาก็ออกมาตั้งสองครั้งแล้วจนยันสารปกครองปกค,ครองสูงสุดมันน่าจะสิ้นสุดแล้วมันน่าจะจบแต่ก็ยังไม่จบสมันคือรายได้ที่อินฟินิตี้คือไม่มีที่สิ้นสุด<อ>และยิ่งวันนี้โลกกาลังหันพึงไทยก็ต้องหันไปพัฒนาการลัรงให้แบบมหาศาลใช่ไหม เพราะนั้นตำแหน่งผู้ว่ารถไฟจะต้องเป็นถูกเซนโดยคัดโดยพิเศษเพื่อเข้ามากี่คนก็ไม่ได้อยู่ฝั่งรถไฟแต่ไปคุมรถไฟแต่ไม่ได้เคยอยู่ฝั่งรถไฟเลยออกมาพูดจะให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่ก็ฟังฟังดูก็เอาแล้วกันมันก็มันก็แออแบ,แบ,แบไปเพราะใครตั้งอะ่ะอืม,มาจากไหน แต่ว่าวันนี้คุณสุริยะในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนี่พูดถึงขั้นว่าที่ของการรถไฟจะไม่ให้เสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวอะไรทํานองประมาณนี้เลยนะคะก็โกดีก็โกดีอ่แต่ก็แค่ไงั้นก็สั่งรถไฟเลยสิให้ดําเนินการเลยอ่าก็สั่งรถไฟไปเลยดำเนินการตามสารดีกา แต่คนที่ต้องเพิกถอนคือกลุ่มที่ดินที่อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยที่คุณอนุทินฟ้องสิครับฟ้องคณะกรรมการชุดนี้ว่าทํำไมคุณไปขัดสารดีการสารดีกาไม่ใหญ่สุดเหรอแล้วคณะาการรมการพวกนี้มันมันจะใหญ่กับพวกนั้นได้ยังไงอืมแล้วเรื่องเนี้ยทั้งหมดทั้งเทนนัวเนี่ยที่ดินนี้ถูกพราจากพระหากษัตริย์อย่างน้อยสองพระองค์รอห้ากับรอหก ครับแล้วก็ยังต่อเนื่องมาจานถึงรอปัจจุบันแล้วก็รอเมื่อเมือม่อรายการที่เก้าที่สิบก็ยังเป็นพระมหากษัตริย์อยู่กระษั์ตัดแล้วไม่คืนคําครับอแต่พวกคุณอะไรเอาวันวอเวลานอที่เหมืองน,นี้ปรากฏในชื่อของคนที่ครอบครองอยู่วันนี้ไหมม,มันเขาถูกครอบครองตอนไหนเวลาไหนาคุณใช้ชื่อชอบเป็นคนได้มาออื ในยุคหนึ่งมีการเลื่อนขึออกคุณเอาเหมืองที่เป็นของรถไฟเป็นของรัฐบาลมาให้เป็นของบุคคลธรรมดาได้ยังไงอืแต่เหมือนว่าไอ้ที่ห้าทำไมอ่ะทําไมต้องเอาห้าพันไร่อ่ะค่ะเพราะว่ากระทรวงประสงคงคือถ้าจะเอาเหมืองก็ร้อยไร่ก็โอเคที่เอาห้าพันไร่เพื่อจะครอบเพื่อจะให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสมบัติของชาติถึงใครไว้ต้องห้าพันไร่คือกลืนภูเขาทั้งหมด พราะว่าภูเขาเนี่ยอยู่ข้างบนคุณก็เห็นก้อนหนึ่งใช่ไหมค่ะแต่ข้างมันก็เหมือนภูเขาน้ําแข็งอะคุณข้างบนเห็นส่วนหนึ่งข้างล่างอีกแปดส่วนและที่ฐานมันเนี่ยอีกเท่าไหร่มันคือไม่มีวันจบไงมไม่มีวันจบไงมันที่ฐานเนี่ยมันจะกว้างใหญ่ไพศาลมหาศาลคุณจะลงไปอีกอก,กี่เมตรกี่เมตรมันก็ยังเป็นแกลนิตอยู่อาจจะดีกว่าที่ตั้งอยู่บนด,ดินด้วยซ้ําไป แล้วที่เหมืองที่บุรีรัมย์เขาก็ลงทําททาที่พื้นราบแล้วเ็าไม่ได้ไปทําที่ภูเขาละก็เคยเรื่องเนี้ยมีคนรู้เรื่องเยอะแยะนักการเมืองเก่าในบุรีรัมย์ก็รู้เรื่องหมดอะไรอะไรเป็นอะไรการได้มายังไงใครเป็นคนทําตอนไหนอะไรยังไงมันมีสอรี่อยู่หาหได้แต่วันนี้เราเข้าใจนว่ามันเป็นแค่เหมืองไงเป็นดินไงไม่ใช่มันเป็นทรัพยากรเหมืองหินที่ดีที่สุดของประเทศไทยแล้วก็ต้องเอาไปใช้อย่าง ไม่รู้จบในการสร้างระบบรางในประเทศนี้หรือการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นที่เกี่ยวกวับรางเป็นต้นว่าเอาไม้สักออกเอาขอนไม้ออกเอาปูนล,ลงทั้งหมดก็ต้องเปลี่ยนหินใหม่หมดมเพราะนั้นคุณเข้าใจกับราคาของมันไหมมันไม่ใช่ราคาของที่ิน,านา้าพักงนราคาของเหมืองหินแปรนี้ที่ดีที่สุดในประเทศไทยหรืออาจจะดีกว่าอีกในไหนหลายประเทศเพราะมีการนำหินตรงนี้ส่งออกด้วย หินจากนี้มันไม่ได้รีใช้ในประเทศยังมีการนำออกไปนอกประเทศด้วยเท่าที่ผมได้ยินมานะไม่ยืนยันเพราะฉะนั้นแปลว่าก็คงจะยื้อกันไปแบบนี้ใช่ไหมฮะสมบัติทักษุรีราคามันไม่มีกบไม่มีที่สิ้นสุดมันประเมินค่ามิได้ถ้าเราประเมินหนํงแข็งรถประเมินเอเอฟ,ฟุตบอล มันประเมินได้ประเมินบ้านที่มีปลูกอยู่ตรงนั้นก็ประเมินได้แต่มันที่มันประเมินไม่ได้คือเหมืองหินตรงนั้นกับสิ่งที่ถูกพระราชทานลงมามท่านพระราชทานที่ดินตรงนั้นเพื่อให้เป็นเหมืองในการเอาหินมาทำทางรถไฟใครก็ตามที่บิดเบือนวัตถุประสงค์ของพระมหากษัตริย์ในอดีตควรมีโทษไม่มีผมหมดปัญญาเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมายมแต่ผมมีความรู้สึกว่า เมื่อพระพราชทานลงมาให้กับประเทศแล้วในวันที่ท่านเป็นเป็นมหากษัตริย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วท่านมอบลงมาให้กับประเทศแล้วไม่มีคนออีคนใดไปแตะต้องได้เท่านั้นเองทีนี้คุณเผเด็จมองยังไงที่ยุคนี้เนี่ยปกติเมื่อสารพิพากษาย่อมถือเป็นที่สุดต้องมีการนำไปปฏิบัติตามแต่ ไม่แน่ใจว่าเคสนาฬิกาลุงป้อมถือเป็นเคสแรกหรือเปล่าที่ศาลปกครองสูงสุดนะคะชี้ว่าเอาล่ะปปะชควรเปิดเผยแต่ปปชก็กลับไม่เปิดนะคะยื้อกันอยู่จนกระทั่งมาเจอกรณีเรื่องของเขากระโดงที่ทั้งศาลฎีกาและศาลปกครองก็มีคําสั่งรู้ม<ล>ว่านาฬิกา,าอย่างที่ลุงป้อมใส่เนี่ยในประเทศนี้มีกี่เรือนในประเทศนี้มีกี่เรือนน่าจะไม่กี่เรือนนะคะเป็นพันเรือน ออเหรอคะ,ะมันเป็นทรัพย์สินที่เข้ามาแทนที่เงินที่ได้มาโดยไม่ชอบอเหมือนพระสมเด็จเหมือนพระแพงๆเหมือนกับทองคำก้อนแล้วในกาพวกนี้ราคามันคงที่และดีขึ้นเพราะนั้นใครก็ตามที่ได้เงินมาแล้วก็ไม่ไม่เอาไว้ไปแบงค์ไม่ได้เพราะกลัวจะว่าจะถูกตรวจสอบ ไม่ได้แสดงทรัพย์สินต่อรังราชก,การแต่เงินก้อนนี้มาวางเอาเจาะผนังระวังไม่ได้เดี๋ยวคนขโมยนะสักดินก็ลําบากเขาอาจะเปลี่ยนเป็นพวกนี้ซะเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่มีเรือนเดียวไม่ใช่มีแค่ยี่สิบตั้งเรือนท่าแล้วก็ไม่มีใครชอบพอบ้าคลั่งขนาดนั้นหรอกนอกจากมีวัตถุประสงในการเข้าไปมีไว้ซึ่งเรื่องนี้จะไม่เกิดในประเทศที่มีการปกครองระบอบพิเศษที่สมบูรณ ไม่มีใครพูดถึงลิชาม,มิลในสิงคโปร์เยอรมันอิสอราเอลไม่มีมันอยู่แถวเนี้ยไส่งอนแบงคอกแถวเนี้ยนะจาการ์ตามะนีลามันก็อยู่แถวแถวนี้แหละมันไม่ไปที่อื่นหรอกนะก็ใส่ใส่กันเรือร้อยแปดสิบบล้านร้อยล้านแต่งชุดชมาประเมินกันมาทั้งชุดแต่งตัวมาออกงานครัง้งหนึ่งเนี่ย ประมาณเก้านั้นบคุณกำลังปัสวะรดหัวใจคนนะที่ยากจนมากมากนี่สินครัวเรือนเก้าสิบเ็ดเปอร์เซ็นตแปลว่าทุกครัวเรือนมีหนี้สินหมดแต่คุณม้งมั่งมีสีสุขอวดกันแบบโอ้โหโชว์กันใหญ่สื่อเขาพยายามจะหามาโชว์เขาไม่ได้โชว์เพื่อชื่นชมนะเขาโชว์เพื่อให้เห็น เพราะนั้นพวกอะไรไฮโซซตี้ทั้งหลายกรูณาเถอะคุณอย่ามาอดรวยในประเทศที่มีคนจนทั้งแผ่นดินอย่นี้อ,อย่ามาอดรวยเลยเขาไม่ได้ชื่นชมคุณหรอกไม่ว่าคุณจะใส่กระเป๋าใบละล้านสองล้านสามล้านเขารู้ว่าเงินนั้นมาจากไหนแล้วเมื่อคุณใส่มากเท่าไหร่แปลว่าคุณก็โกงไปเท่านั้นหรือว่า ไอการโกงไม่ได้แปลว่าโกงอย่างเดียวมันโกงจากการทำาหาเกินด้วยนะค่ะสิบสิบเอ็ดแบงค์รวยไปสองแสนล้านในสิบเดือนอม,มันนี่คือความบกพร่องอย่างยิ่งของการบริหารการแผ่นดินนะนี่คือความบกพร่องอย่างยิ่งของกฎหมายที่ใช้ในบ้านนี้เมืองนี้ล่ละอืมมันเป็นความบกพร่องอย่างยิ่งนะ,ะนี่ยิ่งมาดูที่ดินเลยหนึ่งเปอร์เซ็นสองเปอร์เซ็นครึ่งคือรายได้ทั้งหมดของคนไทยเนี่ย มันก็ยิ่งรอยิ่งให้มองเห็นว่าประเทศนี้ต้องการการเปลี่ยนแปลงระดับไหนเพราะฉะนั้นแปลว่าในเวทีเมื่อวานนี้เมื่อวันพุธนะคะที่ทางคุณทักษิณเนี่ยนอกจากจะประกาศเรื่องยาเสพติดแล้วก็บอกด้วยว่านายกเนี่ยจะเร่งแก้หนี้ให้กับชาวบ้านก็ถือว่าเข้าตรงจุดปัญหาของประเทศเลยใช่ไหมคะ เรื่องนี้คุยมันรด้คุณรศีจะเป็นนายกโอ oh. พ่อเองยังทําไม่ได้เลยอ oh. แล้วมตอนที่พ่ออยู่ในประเทศรวยกว่านี้เยอะ mm. คู่แข่งก็ไม่มีวันนี้ทุกประเทศรอบๆเรานี่เจ็ดแปดหมดการเติบโตวันนี้เอาแค่ให้ตั้งบงบมาณที่ไม่มีหนี้สินก่อนเลยเอาประเทศไม่ให้พ้นหนี้ก่อน mm. นะ ปรประเทศมีหนี้เพิ่มขึ้นแล้วเอาหนี้ที่มันเพิ่มของประเทศมาให้เป็นให้มามาให้ประชาชนเป็นหนี้น้อยลงมันมันหังมันหนีเขาว่าหนี้ได้ตรงไหนอ่วันนี้คุณหาชีพสิคุณหาชีพมีการพูดเรื่องไอ้สี่ร้อยบาทค่าแรงสี่ร้อยด้วยนะคะแล้วใครเขารับเูอ่ะเขารับไหวอระอเขารับไหวเขาก็เปลี่ยนเป็นคนอื่นก็จ้างคนน้อยลง คุณพูดได้ตัวเลขมันสวยไงแล้วใครได้อ่ะอืโรงงานอุตสาหกรรมปิดหมดสิที่ต้องใช้แรงงานคนปิดหมดเพราะอะไรเขารับไม่ไหวไงแล,แล้วตอนนี้คนต่างชาติาก็เอาคนต่างชาติที่รับอยู่ก็คือคนต่างชาติที่มีอยู่เขาเอาเงินออกไปข้างนอกเขาก็ไม่เก็บเขามาทำามาหกินเพื่อจะเก็บไปดูแลบ้านเมืองบ้านเขาครอบครัวเขาเขาก็ใช้กันอย่างมัธยัติ สมัยสมัยก่อนเนี่ยแรงงานเนี่ยเป็นแรงงานคนไทยหมดอมพอได้เงินเดือนมาเขาก็ใช้จ่ายเต็มที่วันนี้เขาเก็บสะสมนี่เพื่อจะเอาไปสร้างบ้านเพื่อไปให้ครอบครัวเขาอยู่ที่นูน่นเท่านั้นเองก็มันวิบวันเถิงก,กันเฉพาะคนที่มีหน้าที่ให้เข้ากับให้ออกแค่นั้นเองมีความสุขกันอยู่แค่นั้นทําไมวันนี้กระทรวงแรงงานถึงกลายเป็นกระทรวงเกรดเออะ ทั้งที่ในในทีในมัเกตบ B เกร B, G, C. ื C แต่โดยโดยพิเรนายวันนี้เป็นเกรด A ง่ายๆแยกกันหมดขย,ย่ใหญ่ตัวบิ๊กๆลงหมดเห็นไหมที่กระทรวงแรงงานนี่แหละ เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณพเดชยังมองไม่เห็นสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ดีจนถึงขั้นผู้ประกอบการจะสามารถจ่ายค่าแรง400ได้แบบนั้นใช่ไหมวันนี้าการวินไทยแล้วกันกําลังเป็นเรื่องคุยกันทะเลาะบเบอกแว้งกันอยู่อัน,นนจะเข้านี่จอ,อกส่งคนไปนู่นก็จะจะซื้อเครื่องวิน45ลังเลยครับอ้าวเหรอคะ45ลําถึง80ลัเลยครับโอ้โหนั้นวันนี้การวินไทยวันนี้หอมมากเพราะ ต้องซื้อเครื่องบินใหม่อ๋าทำไมขยันซ <45 S 1> ืดสี่สิบห้าลำพึ่งล้มพึ่งนอนไอซียูกันมาสองปีนี่เองจะหาเรื่องกินเหล้าสูบหรี่อีกแล้วใช่ไหมคะเออเขาเาโพจากไอซียูไงวันนี้ก็มีเพิ่มกรรมาการก็มีสามคนที่เขาฟื้นฟูกันมาได้มีสามคนนี่จะเพิ่มอีกสองให้เป็นห้าถ้าในนั้นหนึ่งคนมาก็เป็นสามต่อสองอ,อ่าสามต่อสองเสร็จมีปัญหามาอีกเรื่องวินัยการเงินการคลังจะใช้เงินขนาดนี้อ้าว เทากันในการเงินคลังก็ต้องคุณแช่งแบงค์ชาติคะ่ะอ,อาจจะมาเตือนมันจะนอยู่วันนี้นะและไอาการซื้อเครื่องบินมหาศาลใบอะไรอะไรมหาศาลเนี่ยในไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งที่พ้นจากเรื่องถูกกล่าวหาว่าไม่ขอรับชันใช่ไม่มีสักครั้งหนึ่งที่ไม่ถูกกล่าวหาว่ามีอะไรตั้งแต่ผมเด็กๆเ,เอ่อ ซื้อเครื่องบินในสมัยหนึ่งสมัยหมอมราชวงศ์คครือธิ์ปราโมทซื้อเครื่องบินด็อกเตอร์กันนาคามาดีอธิบีขนส่งแล้วก็กลับไปเป็นไปเป็นประหลัดเป็นผู้ดำเนินการซื้อก็ออกบินไปอ,อวุฒิสมาชิกแฟงเชิร์ตบอกว่าการซื้อขายเนี่ยไม่ถูกต้องมีผลประโยชน์ กลับมามีการปฏิวัติเพราะนั้นคุณทวิตเป็นรัฐมนตรีคมนาคมสุปฏิวัติโดยกองทัพประธานการบินไทยเป็นหัวหน้าในการปฏิวัติครั้งนั้นแล้วก็เรื่องราวนี้ก็จบนะวันนี้จะมีการซื้อเครื่องบินจำนวนมหาศาลนิ่นะต้องเป็นเบอร์อิงนะต้องเป็นเอ่อโบอิง อะไรก็ตามแต่ผมถึงบอกว่ามีที่ผมพูดตอนตอน้นไงว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะอยู่ไร้ครบแน่เว้นแต่ทำลายตัวเอง